สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ channel ปุ๊กกี้สาวไทย ในเยอรมัน นะคะ สำหรับวันนี้นะเราก็มีหัวข้อมา ให้ได้ เรียกว่าแชร์แล้วก็ สิ่ง ที่เกิดขึ้นในต่างแดนเนาะมีอะไรมากมายหลายอย่างที่เราเองก็คาดไม่ถึงเนาะ ปัญหาเยอะแยะมากๆเลยนะ วันนี้เราก็จะแชร์ไปด้วยแล้วก็ให้ชม บรรยากาศชนบทในเยอรมัน ในเมืองที่เราอาศัยอยู่นะคะ ก็จะเป็นวิวธรรมชาติไปด้วยแล้วก็แชร์ ประสบการณ์ข้อควรระวังปัญหาที่เกิดขึ้นกับเมียฝรั่งแต่ละคนเนาะ ก็จะมีความแตกต่างกันไปนั่นเองนะ แต่มุมตรงนี้นี่ก็จะเป็นมุมดอกเชอรี่ที่เรา มานั่งคุยแล้วก็ บอกเล่าเรื่องราวในโซนตรงนี้นะก็จะเป็นวิวชนบทที่สวยมากๆเลยเขาจะ สวยทุกๆฤดูเลยนะคะ เราก็จะเก็บภาพบรรยากาศในแต่ละฤดูมาให้ได้รับชมเนาะแล้วก็แชร์ข้อควรระวังแล้วก็ปัญหา สำหรับหัวข้อนี้นะคะ มี สาวไทยที่แต่งงานกับ สามีฝรั่ง เขาก็อายุยังไม่เยอะนะคะแต่สำหรับผู้หญิงเนี่ยเขาก็มีลูกติดมาด้วย นะคะแล้วปัญหาก็เกิดขึ้น อย่างที่บอกเนาะ บางทีเราต้องให้ความเป็นธรรมกับ ชาวต่างชาติด้วยที่เขาเกิดจากความรักแล้วก็ พยายามที่จะ เรียกว่าอะไรนะ พยายามที่จะเดินเรื่องเพื่อที่จะเอา สาวไทยมาให้เป็นเมียมาอยู่ดูแลซึ่งกันและกันหรืออาจจะมาช่วยกัน ทำงานช่วยเหลือกันก็แล้วแต่ใครเลือกแบบไหนใครชอบแบบไหน ก็ เอาที่เราสะดวกนะแต่หนึ่งสิ่งเลยเราก็อยากจะ ให้มาจากความรักมันจะยืนนานที่สุดนะคะ สำหรับเคสนี้เนาะ ผู้หญิงคนนี้ก็เรียกว่าต้องไปทำงานด้วยเพราะเขาก็มีลูกติดมาจากเมืองไทย แล้วก็มาแต่งงานอยู่กินกับสามีคนนี้ นะคะ สามีเขาก็อายุยังไม่เยอะนะ ก็50กว่า นะคะ ก็ยังถือว่ายังไม่ได้แก่เท่าไหร่ แล้วก็ผู้หญิงคนนี้ก็ไปทำงาน อันนี้อย่างที่บอก งานสุ่มเสี่ยง ที่จะเลิกกับสามีก็คือร้านนวด เนาะ คุณลองนึกภาพถ้าเรายิ่งได้สามีที่ อายุเยอะแล้วถ้าเกิดเราไปทำงานร้านนวดอย่างแน่นอนเราจะเจอ ผู้ชายหลายๆคนที่เขาอาจจะ หนุ่มหรือแก่หรือโสด หรือไม่โสด ก็แล้วแต่เนาะ เหตุการณ์อันนี้ก็ผู้หญิงคนนี้ เกิดไปมีท้องกับลูกค้า ท้องกับลูกค้าที่ร้านนวด อ้าว คิดดูแบบนี้ก็มีด้วย เราฟังแล้วเราก็อยากจะมาแชร์ต่อว่าเหตุการณ์แบบนี้ถ้าเกิดขึ้น เราจะทำอย่างไรได้บ้าง โอ้ย เป็นเราก็มึนตึ๊บเหมือนกันเนาะ จะทำยังไง เราก็ต้องมาดูทั้งสองฝ่ายว่า สามีเขา ดีพอไหม หรือผู้หญิง ไม่พอ เราก็จะไม่เข้าข้างใครนะ สำหรับเรื่องนี้ แต่หนึ่งสิ่งที่เราอยากจะบอกนะ ผู้ชายถ้าเขาไม่รักเราเนี่ย เขาจะไม่เอาเรามา ข้ามน้ำข้ามทะเลเอาเรามา แล้วก็เอาลูกเรามาด้วย ก็ถือว่าเป็นผู้ชายที่ ถ้าเกิดว่าเราไม่รู้ลึกๆว่าเป็นอะไรก็ถือว่าเป็นผู้ชายที่ดีคนหนึ่งนะ เราเป็นฝรั่งที่ดีคนหนึ่งแหละ เนาะ อันนี้เราก็ไม่รู้ตื้นลึกนะว่าเป็นอย่างไรเนาะ แต่หนึ่งสิ่งเลยถ้าเราเป็นผู้ชายเราก็ไม่ยอม เราแต่งงานมากับ เธอแล้วเธอไปท้องกับคนอื่น ถ้าเป็นเราเราก็ไม่เอา อันนี้พูดถึง ฝรั่งคนนี้นะ เขาก็คงไม่เอา เขาก็จะบอกว่า เขาก็จะฟ้องหย่ากับผู้หญิงคนนี้เนาะ เขาไม่เอาผู้หญิงคนนี้แล้วก็ไม่เอาลูกติดของเธอมาด้วย อันนี้เสียโอกาสหลายอย่าง แต่เราจะทำอย่างไรได้ หนึ่ง แน่นอนผู้ชายคนนี้เขาก็คงไม่มารับรองเป็นลูกเขาหรอก เพราะว่ามันไม่ใช่ลูกของเขา สิ่งที่เราจะทำได้ก็คือเราก็ไปหาพ่อเด็ก พ่อเด็กที่ทำเราท้อง ที่ไปนอนกับใครจำได้หรือเปล่า อันนี้ก็อยากจะบอก ถ้าเกิดเขายังโสดจริงๆแล้ว มารับผิดชอบ เรียกว่ามา support เราต่อ ปัญหาก็อาจจะ คลี่คลายได้ นะคะ ถ้าเกิดเขามารับเป็นพ่อของเด็กแล้วเขาก็ดูแลเด็ก เราเองก็จะสามารถ อยู่ที่นี่ได้อีก นะ เพราะว่ามีคน support แล้วก็มีคนมา รับรองต่อจากสามีที่เขาจะฟ้องหย่าเรา นะคะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งอย่างที่เราอาจจะอยู่ที่นี่ได้ แต่ถามว่ามันก็จะยากอยู่ เพราะเราเป็นคนที่ผิด แล้วก็ดูอีกว่าสัญญาก่อนแต่งงานมีไหมด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งสิ่งที่เราต้องระวังเนาะ ไม่ใช่ว่ามาแล้วเขาก็อยากจะให้เรามาปรนนิบัติพัดวีแต่เราก็อยากจะไปทำงานแล้วก็ดันไปท้องกับผู้ชายคนอื่นนี่ถ้าเป็นเราเราก็จะเฉดหัวออกทั้งแม่ทั้งลูก ถ้าเกิดไม่ดีนะ แต่ถ้าผู้ชายฝรั่งไม่ดีเราก็เห็นใจคุณ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันเห็นใจไม่ได้เนาะ คาทะเบียนสมรสอยู่ ผัวก็มี เขาก็เอาลูกเรามาด้วย แล้วเราก็เสือกจะไปท้องกับคนอื่น อันนี้นี่นะ ก็ทำได้ก็คือถ้าผู้ชายคนที่ทำคุณท้อง มันรับผิดชอบต่อก็โอเค ถ้าไม่รับผิดชอบต่อ มันก็จะเป็นปัญหาของเรา เราก็จะต้องไปหา เรียกว่า หนึ่งสิ่งก็ไปฝากท้องแล้วก็ไปปรึกษาเนาะ เขาจะช่วยอะไรเราได้อย่างไรบ้าง อันนี้เราก็ตอบไม่ได้ แต่เราจะมาบอกแค่ว่าแบบนี้ก็มีด้วยนะคะ ก็จงระวังด้วยนะ ใครที่มาแบบไม่มาด้วยความรัก เราว่าจะอยู่กันยาก เพราะผู้หญิงไม่รัก ไปเจอคนใหม่ก็อยากจะไปมีผัวใหม่พูดง่ายๆ เราก็ไม่โอเค ถ้าไม่รักก็อย่ามา คนที่เขาเอาเรามาเขาก็จะเสียใจ อันนี้เป็นหนึ่งสิ่งที่ชาวต่างชาติเขาจะกลัว เขาถึงให้ผู้หญิงมาทำสัญญาก่อนแต่ง เพราะผู้หญิงชอบเป็นแบบนี้ชอบนอกใจ พูดถึงบางคนนะเราไม่ได้เหมารวม ใครไม่เห็นด้วยก็ หรือว่าใครคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะว่าแบบนี้ จริงๆมันมีหลายๆแบบเราจะมาแชร์เรื่อยๆ เพราะฉะนั้นการที่เราจะมาใช้ชีวิตในต่างแดนเนี่ยเราต้องให้เกียรติซึ่งกันและกัน มาด้วยความรักแล้วก็มาให้มันถูกต้องนะคะ อะไรที่มันถูกต้องมันจะคุ้มครองเราอย่างแน่นอนเนาะ คลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นอุทาหรณ์แล้วก็ข้อเตือนสติสำหรับสาวๆที่กำลังจะมาใช้ชีวิตที่นี่นะ ต้องระมัดระวังแล้วก็ดูกันให้ดีๆก่อนที่จะตัดสินใจมาใช้ชีวิตในต่างแดน มันก็ไม่ได้เรียบง่ายนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ให้เห็นวิวสวยๆผ่อนคลายไปด้วยในเมืองของเราเนาะเป็นเมืองที่เน้นสิ่งแวดล้อมก็จะมีแบบนี้นะ อยู่กับธรรมชาติเราว่ามีความสุขที่สุด เราต้องเป็นที่พึ่งของเราเองเนาะ ในโลกใบนี้ไม่สามารถไว้ใจใครได้นอกจากตัวของเราเอง ผู้หญิงผู้ชายก็เช่นเดียวกัน ไม่รู้ใครตอแหลหรือใครโกหกดูไม่ออกนะ ทั้งนี้ทั้งนั้นจงทำในสิ่งที่ถูกต้องและก็อยู่กับปัจจุบันให้มีความสุขให้มากที่สุดนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับสาวๆทุกๆคนเลยที่จะมาใช้ชีวิต แล้วก็ร่วมเดินทางด้วยกันเป็นเพื่อนกันในต่างแดนนะ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประโยชน์สำหรับใครหลายๆคนนะ ไว้เจอกันคลิปหน้ามีอะไรมาฝากอีก ก็ชมบรรยากาศสวยๆตรงนี้นะคะ บ๊ายบาย